ไปดูตัวเต็งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาด้วยโดยตำแหน่ง
ครับ ครับ
จะเป็นใครครับเนี่ยครับ
นี่มีคุณโสพลสารัมนะฮะก็คือเนี่ยมือวางจากบุรีรัมย์เลยนะครับอีกท่านหนึ่งคือเป็นรองประธานมาแล้วคุณภราดรปริศนานันทกุลครับ
ครับ ก็จะเป็นนายกจากบุรีรัมย์ประธานสภาจากบุรีรัมย์
ครับ ครับ
และคน คุมเกมจากบุรีรัมย์
ครับ
จะมีอ่างทองชิง
ครับ
นะ
แต่จริงๆถ้าเป็นได้ทั้งประธานทั้งรองใช่ไหมฮะ
ได้ครับก็
แล้วก็รองสองก็ไปอีกพรรคหนึ่งไป
พรรคนั่นแหละก็สองล้อ
พรรค
ทั้งเรา
ทั้งประธานทั้งรองครับเป็นไปได้
แต่ว่าเป็นรองประธานคุณภราดรก็บอกว่าขอเป็นรัฐมนตรีดีกว่า
ดีกว่า
นะ
รองประธานเคยเป็นมาแล้วนะครับ
ตอนนี้เก้าอี้รัฐมนตรีคนอื่นไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆแล้ว4คนนี้ชัดเจน
ครับ ครับ ใช่ครับก็คือนะฮะด้านความมั่นคง
ครับ
คุณอนุทินน่าจะควบกลาโหมด้วย
ควบกลาโหมหรือควบมหาไทย
ก็ได้หมดครับมากลาโหมหรือมหาไทยก็ได้
ก็ยังไม่แน่นะ
ครับเพราะว่ากลาโหมก็มีข่าวว่าเตรียมทหาร26เขาจองอยู่
ว่าจะรวบควบกลาโหมหรือควบมหาไทย ครับ
นะครับก็อยากให้เป็นทหารมากกว่า
ครับ
ต่างประเทศนี่ชัดเจนแล้วคุณศรีศักดิ์นะครับ
ครับ เป็นรองนายกควบ
กระทรวงการคลัง
อันนี้เขาประกาศก่อนแล้ว
ใช่ครับคุณเอกนิติกระทรวงการคลัง
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณเอกนิติ
ครับแล้วก็คุณสุภจีเป็นกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ เป็นรองนายกด้วยเขาประกาศก่อนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่บิ๊กไปดู big name
ครับ
ของพรรคภูมิใจไทยที่จ่อคิว
เป็นรัฐมนตรี
ว่าเป็นรัฐมนตรีซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าได้หมดไหมนะ
ครับ
ก็ดูตามชื่อแล้วคงได้ไม่หมด
ครับแล้วก็แต่ละคนนี่ไปวางตรงอื่นยากนะครับเพราะเป็นรัฐมนตรีมาแล้วทั้งนั้นเลย
ครับ คุณพิพัฒน์นี่แน่นอน
นะครับ ครับ
นะ
ต้องมีอะไรฮะ
คุณพัฒนาพร้อมพัฒน์น่าจะเป็นตัวแทนกลุ่มมะขามหวาน
ครับ คุณวราวุธเนี่ยนะฮะคุณเอกนัฏนี่ต้องลุ้นนะผมว่า
ต้องลุ้นอยู่ยังลุ้นอยู่ยังไม่ชัวร์
ครับ ครับต้อง ครับ คุณธนกรก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
ยังไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์นะฮะ
คุณจุติน่าจะชัวร์ว่าไม่ได้เป็น
ครับ
นะ ก็ต้องบอกว่า
แต่อย่างคุณชัยชนกนี่พลาดไม่ได้นะฮะพลาดไม่ได้นะครับครับ
โอ้ชัวร์อันนี้ชัวร์ว่าได้เป็น นะครับแล้วก็นั่นแหละไปดูนะเดี๋ยวเขาจะคงจัดทัพจะมีความชัดเจนขึ้น
ครับ
หลังเดือนมีนาไปแล้วไปดูเรื่องกกต.โดนถล่มเนี่ยเป็นกระสุนตกเนี่ยนะไปดูเรื่องผลการเลือกตั้งต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย
ครับ
ฝ่ายเสรีนิยมแพ้ยับเยิน
ยับเยินครับทั้งสีส้มสีแดงนะครับ
นะ ครับเดิมส้มแดงนี่แพ้ยับเยินเลย
ครับ
นะครับยับเยินแล้วก็น้ำเงินเนี่ยกวาด
ครับเกือบ200
การเลือกตั้งนะครับขณะที่ปี2ปีที่แล้วเนี่ย2-3 ปีที่แล้วนะฮะ2 ปีกว่า
สองพรรคนี่เกือบ300นะครับ ครับ
292คราวนี้2พรรคนี้190
ใช่ครับโอ้โหหายไปเป็นร้อยนะฮะ
หายไป192หายไป 101นะครับต้องบอกว่าที่แพ้ยับเยินแล้วก็ทำให้เป็นชัยชนะของน้ำเงิน
ครับ ครับ
พรรคภูมิใจไทยเห็นไหมดูรูปกราฟิกนี่ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเลยนะคุณอนุทินยิ้มล่าเลยถือป้ายภูมิใจไทยนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ไปดูชัยชนะของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ
ครับ
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยครับถ้าดูตาม ตารางนี้คะแนนไม่เป็นทางการนะ
ยังไม่เป็นทางการครับกกต.
เดี๋ยวกกต.
บอกห้ามไปอ้างนะฮะ
แต่วันนี้ผมจะอ้างนะ
ครับ
ผมจะอ้างทำยังไงครับท่านประธานกกต.จะฟ้องผมอ่ะ
ฮะ
ฟ้องพี่ก๊อฟเหรอ
ครับ
หรือฟ้อง สื่อทั่วประเทศสื่อทั่วโลกด้วยนะ
อันนี้ก็เอามาจากตัวเลขจากเว็บไซต์กกต.นะ
เว็บไซต์กกต.
ครับ
นะฮะคือจะมาห้ามอะไร ในเมื่อคะแนนออกมาเราก็เอามาจากเนี้ย
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยกกต.เขาไม่ได้คำนวณให้นะอันนี้เรามาคำนวณเองนะครับ
นะครับ ไม่คำนวณ ก็เป็นการคำนวณนะความผิดพลาดอาจจะมีกันเล็กน้อย
ครับ ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับ
อะแต่รู้แล้วว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับก็193พรรคประชาชน118 นะครับพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ 74 ครับ
74 พรรคอันดับ4คือกล้าทำ 58 นะครับและประชาธิปัตย์อันดับ5 พรรคเล็กต่ำ10ผมไม่พูดถึงนะ
ครับครับ ครับ ครับ
แต่เราดูที่แบ่งฝั่งนะเป็นชัยนระ
ครับ
ของอนุรักษ์นิยมแปลว่าลมพัดหวน
ใช่ครับ ครับ
อนุรักษ์นิยมกลับมาชนะทั้งเพียงพล้ำไปเมื่อปี66ใช่ไหม
ครับ ครับบางคนก็บอกว่าเป็นเทรนด์เดียวกับโลกนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายขวาก็มาแรงในหลายพื้นที่นะครับ
ครับ ถ้าดูตอนนี้นับรวมอนุรักษ์นิยมได้ประมาณ 271
โอ้โหเยอะนะครับ นี่คือรวมพรรคเล็กด้วยนะฮะ
ครับเราก็รวมทั้งภูมิใจไทยกล้าทำไทยรวมพลังพลังประชารัฐเศรษฐกิจ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติเพื่อชาติไทย
เพื่อชาติไทยรวมใจไทย
รวมใจไทย
ไทยภักดีนะครับ
นะครับก็เป็นอันนี้อุดมการณ์อนุรักษ์นิยมชัดเจน
ครับ
อุดมการณ์ฝั่งเสรีนิยมเนี่ยนะครับ ก็ได้แค่199เสียง
ครับหัวขบวนคือพรรคประชาชน
นะครับก็ ประชาชนเพื่อไทย
ครับประชาชาติเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไทยสร้างไทย
ประชาชาติ ที่อยู่ฝั่งนี้เพราะฝั่งนู้นเขาไม่เอา
ครับ
นะครับ
ยังไม่เด่นชัด ครับก็คือภาพดั้งเดิมเป็นอนุรักษ์นิยมเหมือนกันประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับเป็นสายกลางนะฮะ
ครับ ครับ คือไม่ถึงกับกลางผมว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมบางๆคือขวาค่อนซ้าย
ครับ บางๆครับ ครับ
ไม่เหมือนภูมิใจไทยขวาสุดทาง
ตอนนี้ สุดโต่งแล้ว
สุดโต่งแล้วนะครับก็ให้เห็นนะครับทีนี้มันจะเห็นว่าครั้งก่อนเนี่ยอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้ยับเยินนะ
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้
ยับเยิน
อนุรักษ์นิยมชนะ
ครับ
เด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยสูงสุดก็คือพรรคภูมิใจไทยนี่แหละได้71เท่านั้นเองนะครับ
ครับ พรรคที่ได้เสียงต่ำ10นี่ถึง17พรรค
ครับนี่นะฮะ
นะ 17พรรคตามตารางเนี้ย
นำโดยไทยรวมพลังนะฮะ
โอ้ไทยรวมพลังเนี่ย
ครับ
โอ้โหได้เยอะนะ
ฮะ
ถือว่าได้เยอะไหม
เยอะครับเยอะ
แต่เขาอยากได้เยอะกว่านี้เขาบอกว่ายังมีคะแนนที่เขาสงสัย
ใช่ครับ ไปดูการนับคะแนนนำอยู่ดีๆสักพักตามเฉยเลยงงเหมือนกัน
ครับ ก็พรรค ต่ำ10เหล่านี้เนี่ยก็มีความพยายามบางพรรคก็ไปจับมือกันต่อรองว่าฉันรวมกันได้แล้วเกิน9คนขอสักหนึ่งเก้าอี้ได้ไหม
ครับ ครับ ครับบางพรรคจิ๋วก็บอกว่ารวมกันได้แล้ว7ที่นั่งบางพรรคก็บอกว่าผู้กองแซวว่าไปมอบตัวแล้ว
ไปแล้ววันพฤหัสที่ผ่านมานะครับไปแล้ว10ที่นั่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม 10 ที่นั่งเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับ10ที่นั่ง
ใช่10 ที่นั่ง ครับ
ไปดูเรื่องที่บอกว่าตอนนี้อนุรักษ์นิยมชนะเหตุผลหนึ่งเหตุผลหลักทีเดียวนะครับพี่ก๊อฟคนไปใช้สิทธิ์น้อยลง
ครับ น้อยลงใช่ครับ
นะครับถ้าคนการใช้สิทธิ์เมื่อ8 กุมภาพันธ์เป็นยังไงครับ
ครับก็คือแค่ 65% นะครับผู้มีสิทธิ์เนี่ย
ครับ
2.9 ล้านคนใช้สิทธิ์เนี่ย 34.5 ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ
เราย้อนไปดู20 ปีหลังเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่มีครั้งไหนที่ต่ำกว่า70
ครับโอ้ครั้งนี้ต่ำมากนะครับ 65% เท่านั้นเองนะครับ
ครั้งที่พอไม่มีครั้งไหนที่ต่ำกว่า70เนี่ยฝ่ายเสรีนิยมชนะ
ครับ
พอต่ำกว่า70อนุรักษ์นิยมชนะ
ครับ
พูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าปี
ฮะ
62 เนี่ยถึงแม้ว่าพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลคือพลังประชารัฐแต่ได้ที่2นะฮะที่1คือเพื่อไทยนะครับ
ได้ที่ 2 ครับ
ในการเลือกตั้งปี 62 นะฮะ
ครับก็จะเห็นเพราะว่าเขาพลังประชารัฐเนี่ยตอนนั้นจัดตั้งรัฐบาลก็
ครับ
รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเลยเกินมา3เสียง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
253และต้องใช้เสียงสวในการโหวตนะครับต้องบอกงั้นนะครับผู้มาใช้สิทธิ์ต่ำจริงๆ
ครับ ตามจริงๆครับ
ต่ำจริงๆถ้าต่ำเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าเป็นความล้มเหลวของสองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งคือกกต.
ครับ
ใช่ไหม
เรื่องการประชาสัมพันธ์เพราะเป็นหน้าที่โดยตรงต้องรณรงค์
อ่ะ กกต. ประเมินตั้งแต่แรกว่า 80% ตอนนี้เนี่ย
ใช่ ฮะ
KPI กกต.ตกทำไง
ครับ
ท่านประธาน ท่านเลขา
ครับ
แสดงความรับผิดชอบอะไรไหม KPI ตก
ครับต้องแก้ไขนะ
นะครับอันที่สองเป็นความผิดพลาดของสีส้ม
ครับ
ที่ไม่สามารถปลุกคน มาลงคะแนนทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าคนลงคะแนนเยอะอย่างที่ผมบอกมาตลอดนะ
ครับ
ถ้าคนใช้สิทธิ์เยอะการซื้อเสียงไม่มีผล
ใช่ครับ
คราวนี้การซื้อเสียงการทุจริตมีผลเพราะคนใช้เสียงน้อย
ครับแล้วก็ที่พี่ช้างย้ำว่าเป็นความรับผิดชอบของสีส้มด้วยว่าเพราะว่าสีส้มเขารู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองเป็นพรรคใช้กระแส
นะครับ ครับ ใช่
มันก็ต้องให้คนออกมาเยอะๆ
ให้คนออกมาเพราะคะแนนที่หายไป 10% แปลว่าผู้มาใช้สิทธิ์ต่ำลง5ล้านคนนะ
5 ล้านคน
5 ล้านกว่าคนแล้วทำให้เขาเลยชนะแบบม้วนเดียวจบ
ครับ ครับ
นะครับ ไปดูบัตรไม่เลือกใคร
ครับ
ก็ 4.2.4 ล้านใบนะ
เยอะกว่าปี
มากกว่าปี 66
66 ด้วยนะครับเยอะกว่าเป็นล้านนะครับ
ครับบัตรไม่ต้องบอกว่าผลของการไม่เลือกใครเท่ากับบัตรเสีย
โอ้ ครับ
ไปใช้สิทธิ์
ก็คือไม่มีผล
ไม่มีผลเป็นบัตรเสียและก็ยกยิ่งส่งเสริมให้การทุจริตการซื้อเสียงมีผล
ครับ ครับเพราะมันเข้าเป้าได้ง่ายขึ้นนะ
อันนี้ผมเคยเตือนไว้แล้วว่าไม่เลือกใครเนี่ยมันเหมือนไปส่งเสริมการซื้อเสียง นะคนอาจจะเถียงกันว่าเฮ้ยเขาไปปกป้องสิทธิ์แต่ปกป้องสิทธิ์อย่างนี้ไปทำอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่างน้อยระบบประชาธิปไตยนะฮะเขาบอกว่าเลือกคนเลวน้อยที่สุดก็ดีกว่า
ครับ ดีกว่า
นะครับ รวมปมนักการเมือง
เขย่งคือบัตรเขย่งแล้วก็ขอเหมาเข่งเลือกนับคะแนนใหม่อันนี้คือพอมันมีปัญหาแบบนี้มันก็เกิดข้อครหาในการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ขย่งบัตรขย่ง ครับ บัตรขย่งนี้เป็นความผิดพลาดของกกต. 100%
ครับ
มีคนอื่นไหม
ไม่มีครับไม่ว่าจะเขย่งจริงหรือว่าเขย่งจากคะแนนที่ไม่เป็นทางการแล้วไปใส่กรอกผิดอะไรอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะฮะแต่มันก็คือทำให้เกิดความสับสนอ่ะ
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันก็คือเราไปรวมมาฮะเขตที่มีการร้องตอนนี้นะครับร้องไปแล้วเนี่ยประมาณโอ้โหเกือบ30
ครับ
เขตนะฮะตอนนี้นะฮะ
หลายจังหวัดทีเดียวนะครับ
เนี่ยตามนี้เลยนะครับมีทุกภาค
ต้องบอกว่า ก็ตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่า เกินครึ่ง
ครับ
หรืออาจจะ 70% นะในอำเภอเป็นผอ.
หน่วยเลือกตั้งเป็นผอ.เขตเลือกตั้ง
ครับ ใช่ครับ
นะ
แล้วก็มีปลัดอำเภอแล้วก็มีอสมมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการนะครับ
ครับ แต่แถลงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากกต.สั่งเลือกตั้งใหม่3หน่วยเลือกตั้ง
ครับ
3หน่วยนะ
ครับอันนี้คือเลือกตั้งใหม่เลยนะ3หน่วยเนี่ยไม่ใช่3เขต
3ไม่ใช่3เขต